สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเนี่ยมากินแกงใต้ตำนานโป่ง เนี่ยผ่านหลายครั้งแล้วอ่ะ มีกิจกรรมเยอะมาก กินข้าวครับ สวัสดีครับ <laughs> พาสาวมากินข้าว มาห้องแพรวเนาะไป หาข้าวกินดีกว่า บรรยากาศคือแบบได้ดีมาก
อ๋อมันมีที่ขับรถด้วย
ใช่ นี่ไง ข้างในคือแบบสวยมาก เดี๋ยววันหลังค่อยมา วันนี้เรารีบกินรีบไปครับ สวยงามมาก เดี๋ยวก็ถ่าย
ถ่ายตรงนี้อ่ะ
อืม <laughs> โอเค ไปกินข้าวก่อนไป ไปจ่าเรามาไปดิครับ โอ้ กินบ้าง มีน้ำพริกนี่ฮะ น้ำพริก กะปิครับ ตัก เรากินอะไรแล้วก็ตักราดเลยครับ ถ้ากินข้าวผัดเหรอ นะ กินไม่หมดเราค่อยมาเติม กินว่ากินหมดเราค่อยมาเติมครับ ข้าว โอเค ขนมจีนก็คือแบบคือน่ากินมากฮะ ขนมจีน ทำไมกินข้าวน้อยจัง
ไม่จะตักยังไงอ่ะ
จะกินขนมจีนเหรอ
ใช่
เรามีน้ำพริกด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
กินเยอะๆแบบกับข้าวเขาก็น่ากิน อ๋อ สิ่งที่ได้มาตอนนี้อ่ะคือ
แม่บอกว่า
หืม
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยพระคุ้มครองลูกทั้งสองเลย
ครับ กินน้อยไปไหม กินเยอะๆ มากินข้าว กับสาวสวย ออกคลิปด้วยกันครั้งแรก แต่ไลฟ์สดหลายรอบมาก นี่ดิ ดูตุนตักมาดิ
ทอดแล้ว
ดูดิ ว้าวเนี่ย กินมะระเป็นไหม
ที่มันของกด
หอย สงสัยต้องจัดคลิปให้แพรวกินมะระแล้วแหละ อืม อืมผัดฟักทองอร่อย กินดิ กินบอก
แล้วพวกด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร
ต้ม ต้มบอก
ก็อยู่นะแต่ว่า
เขินกล้องไหม ไม่น่าเขินแล้วนะ
เขิน
ไม่ได้นอนทุกคน อยากจะบอกว่า นอนเกือบเจ็ดโมงเช้าอ่ะแบบอืม ไปถ่ายงานมา เขาตื่นก็สิบโมง เจ็ดโมงกว่าเขาได้ออกก็ เที่ยงกว่า
นี่กินแกงจืดกับหนู เพราะว่าจะกินแบบนะ
อ่ะพวก อะไรอ่ะ
หนูกลัวแสบท้องอ่ะ
มันก็กินจืดๆย้อนแสงเลยนะทุกคน
ถ้าถ้าอันนี้ทาน
เก็บตัก
ถ้าอันนี้ทานเสร็จเราก็ไปตักใหม่ได้
ใช่ครับตักได้เป็นบุฟเฟ่แปดสิบเก้าบาท ร้านคือสวยมากแต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะพา แพรวมา นู่นเลยขับรถพูดถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บพูดขึ้นไปเลย ห้าง น้อยเช่าอ่ะ
รู้จักเรื่องของ
ขับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาจากขอนแก่นก่อน หาเวลา เนี่ย ผัดฟักทองนี่ดีนะทุกคน บอกเลย หน้าตามันแบบว่ามันไม่ มันแบบ
ไม่ได้นอนหรอก
<laughs> มันย้อนแสงไหม ย้อนหน่อยนะ ก้มหลายนมสิออก มันเป็นผู้หญิงเซ็กซี่
หรอ
เขาบอกว่าถ้าเกิดห้ามเขาแต่งตัวนะเขาจะไม่คุยด้วยประมาณนี้ พี่บอก
เปล่าก็จะอย่าห้ามเกิน
<laughs> มีสิทธิ์อะไรไปห้ามมีสิทธิ์หรอ คนเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมเยอะ
คนเยอะ อาหารเขารสชาติกินอร่อยอยู่ครับผม
กลางกลางมาจากจานมากเลย แต่ว่าถ้าใต้จริงๆเนาะมันใต้จริงๆมันจะเผ็ดมากเลย
เผ็ดมากๆแล้วกินคั่วกลิ้งนะครับสั่งมาจะเยอะเลย คั่วกลิ้ง อือหือ อืมจริง ต้องเทศแบบว่า โอเคมากครับ ผมผมไปผมไปหน่อย
ที่มาร้านเป็นหนึ่ง
เออมาใหม่นะ กินได้ อืมอร่อย
คิดว่าเป็นปลาอะไร
แถวเนี้ยหนังเที่ยวเยอะ อ๋อเป็นขนมจีน น้ำพริกกะปิ แต่ตัวนี้กินมาแล้วให้ดูครับ
แต่เขาดีเนาะแบบว่าเขาทำบุฟเฟ่ต์ บางคนกินไม่เยอะไงคุ้มมาก
คุ้มนะ เนาะ บางคนก็กินเยอะแต่คนหนึ่งจะกินได้เยอะเท่าไหร่เดียว
เนี่ยใบอันนี้ก็เคยกิน
ไม่รู้อะไปอะไปเอาขนมจีนมาทุกคน กินเยอะๆเดี๋ยวค่อยไปแวะเซเว่นซื้อขนมซื้อน้ำใส่รถอ่ะ ของขบเคี้ยวของเปรี้ยวต้องซื้อไว้ค่ะเพราะว่าตูนขับรถ
แกงส้มทะเล
เออ
จะกินหมด
โอ้แค่นี้เอง ข้าวกินนิดเดียว
จะไปกินขนมจีน แต่เราไม่ชอบกินข้าวอ่ะ
อย่างน้อยมื้อนึงก็ต้องมีข้าว
อันนี้คือใบอะไรไม่เคยจำชื่อไม่ได้
ถามเขาอยู่เมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่าจำได้ชื่อภาษาอังกฤษนะ
ใช่ใช่มันเป็นชื่อแบบอะไรวะใบอะไร
ถามไป ไม่ใช่ไหม ถามว่าต้องไปเนี่ยอยากรู้เดินไปถามเขาก็ได้ ต้องหาของเปรี้ยวกินตุนอ่ะตอนเนี้ย ไม่เอาเลย เป็นไง
อร่อยนะคะ จัดจ้าน
ถ้าเกิดเป็นเขากินเขาจะเอ้ยถ้าเกิดเป็นพี่กินพี่จะ อาจเค็ม
ไม่จะน้ำตาล
กินเยอะๆอื่นอื่นอื่นทุกคนใช่ อิ่มแล้วทุกคนเขามีแบบว่าให้ชมสวนด้วยนะคนละสี่สิบบาทแต่ว่าวันนี้ตูนรีบไงครับ ก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาแบบ มาขับรถเลย
อันนี้คือข้าวเสาวรสแน่นอนเลย
อืมกินไม่คุ้มหรอทุกคน แต่ว่าสวยงามมากอะ
แต่ว่าใช่นะ ใช่ไหมวะมันไม่แน่ใจ ถ้าถ้าเป็นเสาวรสลูกมันจะ
โอเคครับผมคนก็รอไปชมสวน
นี่ไง
นู่นนะแต่ว่าน่าถ้าเกิดว่าชมมันต้องมาตอนเย็นๆดีกว่าไหม
นะ ตอนนี้ร้อน
<laughs> ตอนนี้ชมไม่ไหวครับตอนนี้ชมไม่ไหวเลย
นี่ไง
ใช่
ที่ขับเป็นไหม
เป็นโอเคครับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กด subscribe สกินนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปขอนแก่นกับน้องแพรวบ๊ายบายครับสวัสดีครับ